นะโปรดไปนะไม่ต้องสนใจผมนะอ้าวเหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารพญามารพญามารต่างดาวต่างดาวไฟมืดทั้งหลาย หมอผีร่างทรงนะจอมขมังเวทจอมไสยเวทจอมคาถาคมทั้งหลาย นะพระสงฆ์แม่ชีนักบวชนักพจน์ฤาษีดาบสทั้งหลายฆราวาสผู้มีฤทธิ์ทั้งหลาย นะเหล่าภูตผีปีศาจเหล่าอสูรทั้งหลายพรายหงพาย นะ หา ปอบพญาปอบหาก้อมผีกะผีโพง นะจิตญาณที่มีฤทธิ์ทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นนะ สิ่งใดก็ตามที่เคยใช้หังการแห่งตนทั้งหลายเจตนาชั่วร้ายแอบแฝงใดๆก็ตามใช้อิทธิฤทธิเดชอภิญญาตบะฌานญาณคุณไสยมนต์ดำคาถาอาคมเวทมนต์ทั้งหลาย นะในการ กีดกันขัดขวางปิดกั้นปิดบัง ฉุดรั้งหน่วงเหนี่ยวนะทำร้ายทำลายความคลี่คลายสว่างไสว ในพระธรรมการบวชการสละการเกื้อกูลในพระศาสนาและการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีทั้งหลาย นะหรือที่กระทำ เบียดเบียนทรมานต่อสังวัตแห่งสรรพสัตว์มาก็ตามที่ ทั้งหมดทั้งสิ้นนะไม่ว่าจะแง่หนึ่งมุมใดก็ตามนะ สิ่งใดก็ตามที่เคยใช้ตบะฌานญาณนะ ในการสะกดกดข่มดวงจิตหนึ่งดวงจิตใดก็ตามหมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตาม นะเพื่อเอาไว้ใช้งานนะเอาไว้ไปหาข่าวหาข้อมูลทั้งหลายนะเอาไว้ไปหลอกหลอนผู้อื่นนะก่อให้เกิดความวิปริตวิปลาสคลุ้มคลั่งฟั่นเฟือนในจิตในใจทั้งหลาย ก่อให้เกิดอุบัติเหตุนะบาดเจ็บล้มตายใดๆก็ตาม นะหรือว่าการใช้ ไปเพื่อยุแยงตะแคงรั่วก่อให้เกิดความเข้าใจผิดก่อให้เกิดความ เครือบแคลงระแวงสงสัยนะบาดหมางขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งเข่นฆ่าประหัตประหารทำร้ายซึ่งกันและกันเอง นะจนถึงแก่ชีวิตหรือสูญเสียในทรัพย์สินเงินทองธุรกิจการงานใดๆก็ตาม นะหรือใช้ ดวงจิตหนึ่งดวงจิตใดก็ตามนะเพื่อไป ทำร้ายนะก่อให้เกิดอุบัติเหตุทั้งหลายก่อให้เกิดการ บาดเจ็บล้มตายนะความสูญเสียในทรัพย์สินเงินทองใดๆก็ตามนะต่อภาคส่วนต่างๆทั้งหมดทั้งสิ้นนะ สิ่งใดก็ตามที่เคยใช้ตบะฌานญาณในการสะกดกดข่มดวงจิตหนึ่งดวงจิตใดหมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตาม นะเพื่อเอาไว้ดูดพลังชีวิตนะผูกมัดพัฒนาการเพื่อดูดพลังชีวิตดูดพลังบารมีที่วาสนาบารมี นะดูดพลังเหล่านั้นไปเพื่อเสริมกำลังแห่งตนทั้งหลายก็ตามนะ ใช้ไปเพื่ออหังการแห่งตน นะใช้ไปเพื่อคัดง้างกับพระธรรมกับองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูบาอาจารย์หรือใช้ไปเบียดเบียนสังวัตแห่งสรรพสัตว์ทั้งหลายก็ตาม ทั้งหมดทั้งสิ้นนะหรือว่าสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้ญาณวิถีในการเชื่อมจิตชักจูงจิตสะกดจิต นะใช้ประกอบกับคำพูดทั้งหลายคำโกหกหลอกลวงใดๆก็ตามปฏิโอปติโลม เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายเหล่าผู้คนทั้งหลายนะให้หลงหมกมุ่นมัวเมาในกิเลสตัณหาอุปาทานนะในรูปแบบของวิชาอวิชชาเดรัจฉานวิชาศาสตร์มืดทั้งหลายใดๆก็ตาม นะหรือว่าวิธีการใดๆก็ตามนะที่ก่อให้เกิด ความ เสียหายความฉ้อฉล ความมืดมนนะแก่สังวัตโดยรวมแห่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย นะหรือสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้ญาณวิถีนะในการ ปลอมตัวเป็นองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูบาอาจารย์นะการปลอมตัวเป็นคนรู้จักมักคุ้นการปลอมตัวเป็นคนในครอบครัวการเป็นเพื่อนฝูง ใดๆก็ตามนะคนสนิทญาติสนิทมิตรสหายใดๆก็ตามนะเพื่อ ใส่ร้ายป้ายสีนะให้ข้อมูลหลอกลวงให้ข้อมูลเท็จใดๆก็ตามนะแล้วก็ให้เกิดความเข้าใจผิด นะเกิดความกินแหนงแคลงใจไม่ลงรอยการเกิดความปฏิเสธปฏิฆะประมาทปรามาสต่อพระสัจธรรมนะออกห่างจากพระธรรมออกห่างจากการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีในที่สุด หรือสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้ญาณวิถีในการแทรกซ้อนแทรกแซงปั่นจิตปั่นใจ ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดก่อให้เกิดความอิจฉาริษยาซึ่งกันและกันนะก่อให้เกิดความกินแหนงแคลงใจไม่ลงรอยกันนะก่อให้เกิดความ ปฏิเสธปฏิฆะออกห่างจากพระธรรมออกห่างจากองค์มหาบารมีและการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีทั้งหลาย สิ่งใดก็ตามที่เคยใช้ญาณวิถีในการแทรกซ้อนแทรกแซงปั่นจิตปั่นใจ นะเราผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายนะเรา เจ้าหน้าที่บ้านเมืองนะใช้ เราผู้คนทั้งหลายนะ ใช้สื่อสังคมสื่อโซเชียลทั้งหลายนะในการ สร้างข่าวลือข่าวลวงใส่ร้ายป้ายสีนะหรือว่า ก่อให้เกิดความปฏิเสธปฏิฆะต่อผู้คนทั้งหลายนะก่อให้เกิด ความการด่าทอบริพาทใดๆก็ตามต่อวัดวาศาสนา นะต่อพระธรรมต่อองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูบาอาจารย์จนกลายเป็นกรรมวิบากนะสำหรับผู้คนทั้งหลายในวงกว้างทั้งหมดทั้งสิ้น นะหรือว่าการใช้คำโกหกคำพูดคำจาโกหกหลอกลวง นะเพื่อก่อให้เกิดความเข้าใจผิดก่อให้เกิด ความ ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันเองระหว่างผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายก่อให้เกิดความอิจฉาริษยาแตกแยก แตกสามัคคีกันนะหรือสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้อิทธิฤทธิเดชนะ ในการ ดลบันดาลให้เกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยก็ตามนะ ไปแทรกซ้อนแทรกแซงเหล่าเดรัจฉานนะหมาแมวทั้งหลายนะสัตว์เดรัจฉานส่วนใดส่วนหนึ่งก็ตาม มาก่อความเดือดร้อนรำคาญให้เหล่าผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายนะไม่ว่าจะเป็นการขี้เยี่ยวทั้งหลายนะก่อความเดือดร้อนรำคาญนะการใช้อิทธิฤทธิเดชใดๆก็ตามนะในการปิดกั้นปิดบัง นะก่อให้เกิดความติดขัดข้องคาในเหตุปัจจัยทั้งหลายในทรัพย์สินเงินทองที่ควรจะได้ ในบุญบารมีทั้งหลายที่ควรจะได้นะปิดกั้นปิดบัง การสละการเกื้อกูลนะต่อพระศาสนาต่อพระธรรมต่อองค์มหาบารมี นะต่อการโปรดสัตว์ขององค์มหาบารมีทั้งหลายนะก่อให้เกิดความติดขัดข้องคา นะในกิจการงานทั้งหลายนะก่อให้เกิด ความ ชะงักงันนะในธุรกิจการงานนะในการค้าการขายทั้งหลายรายรับทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้น นะแล้วก็ ก่อให้เกิดความติดขัดข้องคาในการเป็นการอยู่การใช้ชีวิต นะในความสัมพันธ์ต่อทุกๆภาคส่วน นะก่อให้เกิดเป็นความลังเลสงสัยก่อให้เกิดเป็นความกินแหนงแคลงใจไม่ลงรอยกันก่อให้เกิดการความแตกแยกแตกสามัคคีทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้ง ทำร้ายเข็นฆ่าประหัตประหารซึ่งกันและกันเองนะจนไม่สามารถเป็นกำลังให้เรา ในการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีได้ นะทุกกรณีกรรมทุกเพศกรรมทุกสนกรรมนะของเหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารพญามารพญามารต่างดาวต่างดาวฝ่ายมืดทั้งหลาย หมอผีร่างทรงพระสงฆ์แม่ชีนะจอมขมังเวททั้งหลายนะในทุกๆภาคส่วนก็ให้วิบากกรรมทั้งหมดทั้งมวลเหล่านั้นนะที่กระทำด้วยเจตนาอันชั่วร้ายทั้งหลายนะการทดสอบทดลองท้าทายใดๆก็ตามนะให้กลายเป็นพันธะพันธนาการนะผูกมัดผูกพันสะกดตัวมันเอง นะกลายเป็นความบีบคั้นกดดันกันความทนได้ยากกันความวิปริตวิปลาสคุ้มข้างฟั่นเฟือนในจิตในใจ นะต่อเหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารพญามารต่างดาวต่างดาวฝ่ายมืดทั้งหลายนะหมอผีร่างทรงพระสงฆ์แม่ชีนักบวชนักพจน์หรือสีดาบททั้งใดก็ตามจอมขมังเวททั้งหลายฆราวาส ภาค ทิพย์ภาคหยาบทั้งหมดทั้งสิ้นนะพึงมีส่วนในการสะกดการจองจำนี้โดยทั่วกัน ส่วนภาคหยาบทั้งหลายนะที่คอยทำตัวเป็น ตัวปัญหาสร้างเรื่องเดือดร้อนทั้งหลายเป็น กาฝากในวัดวาศาสนากลายเป็น หอกข้างแคร่ทั้งหลายขององค์มหาบารมีนะ ทำตัวเป็นตัวปัญหาสร้างเรื่องเดือดร้อนนะหรือเข้ามาเพื่อ ดูดพลังชีวิต เราผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายนะหรือว่าเข้ามาเพื่อล่าบริวารนะหา กำลังนะเพื่อไปส่งเสริม เหล่าภาคมืดภาคมารใดๆก็ตามนะ การโกหกหลอกลวงการตั้งเอาการล่าบริวารทั้งหลายนะ ที่เคยทำกับผู้คนทั้งหลายในวัดวาศาสนา นะก็ให้และสิ่งใดก็ตามนะที่ ได้เคยกระทำไว้นะและสังการ เสพสุรายาเมาสิ่งเสพติดทั้งหลายนะการพนันขันต่อ นะการเสพเมถุนการเสพกาม ทั้งหลายนะแล้วก็การค้าขายยาเสพติดใดๆก็ตามนะการใช้คำพูดคำจาโกหกหลอกลวง นะปิ้นป้อนทั้งหลายนะเพื่อเอา หลอกเอาทรัพย์หลอกเอาสมบัติของผู้โปรดสัตว์ของ องค์มหาบารมีวัดวาศาสนาใดๆก็ตามนะไปใช้ในทางที่ผิด นะทั้งหมดทั้งสิ้นนะประกอบให้เกิดความชะงักงันในการเป็นการอยู่การโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีทั้งหมดทั้งสิ้น นะสิ่งใดก็ตามนะที่เอ่ยถึงแล้วก็ดียังไม่เอ่ยถึงก็ดีของเหล่าภาคหยาบทั้งหลายนะที่ได้เคยกระทำไว้ในวัดวาศาสนาในดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ทั้งหมดทั้งสิ้น นะหรือก็ทำกับผู้โปรดสัตว์กับสรรพสัตว์ทั้งหลายภายนอกก็ตามที นะก็ให้วิบากกรรมทั้งหมดทั้งมวลเหล่านั้นได้ย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับสะกดกลับกักขังตัวมันเอง กลายเป็นความเจ็บป่วยทุกข์ทรมานเรื้อรังร้ายแรงรักษาไม่หายบาดเจ็บล้มตายจากความเจ็บป่วยเหล่านั้น นะในฉับพลันทันที นะแล้วก็ก่อให้เกิดกลายเป็นความติดขัดข้องคาในเหตุปัจจัยทั้งหลายในทรัพย์สินเงินทองที่ควรจะได้ ในบุญบารมีทั้งหลายที่ควรจะได้ในกิจการงานการค้าการขายการทำธุรกิจทั้งหลายนะการ ติดขัดข้องคาปิดกั้นปิดบังในรายรับทั้งหลาย นะ การความติดขัดข้องคาในการเป็นการอยู่การใช้ชีวิต ในความสัมพันธ์กับทุกๆภาคส่วนกลายเป็นความแตกแยกบาดหมางขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้ง นะเคลือบแคลงระแวงสงสัยนะทำร้ายทำลายเข็นฆ่าประหัตประหาร ซึ่งกันและกันเองนะจนไม่สามารถเป็นกำลังให้เหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมาร นะได้อีกต่อไป นะให้ สิ่งต่างๆทั้งหลายนะที่เหล่าภาคมืดภาคมารพญามารพญามารต่างดาวต่างดาวฝ่ายมืดทั้งหลาย หมอผีร่างทรงพระสงฆ์แม่ชีจอมขมังเวททั้งหลายนะวิญญาณมีฤทธิ์ทั้งหลายทั้งหมดสิ้นนะที่เคยดูดพลังชีวิตดูดพลังบารมีที่วาสนาบารมี นะสิ่งใดก็ตามที่ได้จาก คุณพระไตรทั้งหลายบารมีที่ได้จากคุณพระไตรทั้งหลายเอาไปใช้ในทางที่ผิด ในการส่งเสริมความหลงของตัวเองก็ตามของบริวารทั้งหลายก็ตาม นะและสิ่งใดก็ตามที่เหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารพญามารพญามารต่างดาวต่างดาวฝ่ายมืดทั้งหลายหมอผีร่างทรงพระสงฆ์แม่ชีจอมขมังเวทจอมคาถาอาคม นะนักบวชนักพจน์หรือสีดาบทใดๆก็ตาม นะที่ได้เคยให้นะ พลังอำนาจเอาไว้นะพลังฝ่ายมืดทั้งหลายนะให้ลาภสักการะให้วิชาวิชาเดรัจฉานวิชาใดๆก็ตามให้ภาคส่วนต่างๆเอาไว้เพื่อก่อกรรมทำเข็น ทั้งหมดทั้งสิ้นนะก็ให้สิ่งเหล่านั้นทั้งหมดทั้งมวลได้สูญสลายกลับคืนสู่สุญญตาทั้งหมดทั้งสิ้น เพื่อไม่ให้เป็นเวรกรรมต่อทุกๆภาคส่วนอีกต่อไป นะให้การสะกดการจองจำนี้มีผลต่อทุกๆภาคส่วนนะนับแต่กาลบัดนี้ไปตลอดกาลเทอญ โส โสโส โอเคอ่ะ โอเคมาหยาดน้ำกันหน่อย ให้ทุกชีวิตจิตวิญญาณทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิมีส่วนในทั่วกันไปตลอดกาลเถิด โอเค